ดูรถไถครับ รถไถ มาดู 50 ลาก 50 50 เล็กลาก 50 ใหญ่ รุ่น L50 ครับ L50 กับ M5000 นะ M50 นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า L5018 ตัวนี้เรียก M5000 ตกไปนิดนึง ครับ จระมุดเนี่ยจมหน้านะ ดึงตัวไม่ได้ครับ ลื่น ไปดูครับ คันไหนจะควันแรงกว่ากัน นี่นิดเดียวครับ มันลื่นครับ มันลื่นเฉยๆ เตือนกินนี่อะไรเงี้ย เนี่ย อิ่มครับ ทีมงานนะ คุยกันครับว่ายังไงต่อครับ มันจะมีชั้น 2 นะ ชั้น 2 ครับ